สวัสดีหนูคือ kncrazy หนูเป็นแก๊งโพนี่แถวนี้แหละ ใครจะมาไฟกับหนูมาเลยนะ <laughs> สวัสดีค่ะ kncrazy เองนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ขวัญจะมาทำการรีวิว mod กันอีกแล้วนะคะ ซึ่ง mod ในวันนี้ที่เราจะมารีวิวนะคะ ชื่อ mod ว่า Animal Bikes นั่นเองนะคะ เป็น mod ขี่สัตว์ค่ะ เอ้ย อยากรู้ว่าจะมีตัวไหนให้เราขี่บ้างอะตามขวัญมาดูเลยค่ะ โอเคนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีสัตว์ตัวไหนที่เราจะขี่ได้บ้างนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ เป็น Pig Bike นั่นเองค่ะ มาดูกันดีกว่า Pig Bike โอ้ หมูตัวเล็ก หมูตัวใหญ่ อ๋อ แล้วก็จะเป็น เหมือนจะเป็นหมูหลายๆสีป่ะ อันนี้สีจะบักหน่อย เฮ้ย สีชมพู นี่เอาสีชมพู แล้วก็เดี๋ยวดูหมูตัวเล็กมาเทียบกันนะคะ หมูตัวเล็กอยู่ไหนล่ะ หมูตัวเล็ก อ่า โอเคมาแล้วค่ะ แล้วก็เลื่อนไปที่อันอื่น แล้วก็ไปกดคลิกขวาเพื่อขึ้นขี่นะ โอ้ หมูตัวใหญ่ หมูตัวใหญ่นะคะ คุณสมบัติของมันก็ขี่ได้เร็วอยู่นะคะ แต่ว่าคือเหมือนประมาณว่าเราไม่จำเป็นต้องกด ดับเบิลยู อาร์ เอส ดี ก็ได้แค่หันทิศทางให้เขาเดินอะ่ะ ก็คือเราไม่ต้องกดอะไรเลย อันนี้เขาจะเดินให้อัตโนมัติเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเล็กเนาะ มาดูดีกว่า ขี่ตัวเล็กกันดีกว่า ตัวเล็กนะคะ เราต้องกดนะ ซึ่ง โอ้ ไวมากนะคะ แบบ very fast กันเลยทีเดียวนะ แบบ <laughs> วิ่งอย่างไวอ่ะ เป็น โอ้ เป็นหมูตัวเล็กที่ทรงพลังมาก เพราะมันไวมากอะดูดิ <laughs> โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เป็น cow bike นะคะ ก็จะเป็นวัวนั่นเองค่ะ วัว วัว โอ้ ก็จะมีหลายสีเนาะ ก็จะมีวัวตัวเล็ก วัวตัวใหญ่นะคะ มาดูดีกว่า วัวตัวเล็กเป็นไงบ้าง วัวตัวเล็กก็ โอ้ ก็ขี่ได้ไวเหมือนกันนะคะ อืม ใช่ใช่ไวอยู่ไวอยู่ มาดูวัวตัวใหญ่เนาะ วัวตัวใหญ่ วัวตัวใหญ่ก็เป็นวัวตัวใหญ่ไง วัวตัวใหญ่ก็ ก็ปกติค่ะ ก็วิ่งได้อยู่ ก็ไม่ไวอะไรมากมายนะคะ ลง เย่ มาดูต่อไปดีกว่านะคะ เป็น spider bike นะคะ เป็นแมงมุม bike นั่นเอง นี่แมงมุม เราจะขี่แมงมุมนะคะ แมงมุมไม่น่าจะมีตัวเด็กเนาะ ไม่น่าจะมี เดี๋ยวลองดู ลองคลิกแล้วก็ให้เขาเกิดมา generate เรื่อยๆ จะลองจะรู้ว่ามีหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าจะไม่มีนะคะ มาขี่แมงมุมกันดีกว่า ดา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  แมงมุม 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 แมงมุมเนี่ยค่ะ คุณสมบัติของมันก็คือ ไต่บล็อกได้นะ อุ๊ย <laughs> โอ๊ย ฉันขอโทษที่ทำให้เธอเจ็บ ฉันขอโทษ เดี๋ยวดูไปไต่ที่สูงๆหน่อย นี่ ก็แบบจะไต่พวก เป็นพวกตรงนู้นได้เลยอะ ตรงนู้นไกลๆตรงนู้นก็ไต่ได้นะคะ อืม ดีมากเลยนะ อืม แบบไต่ไต่สูงๆได้อะ สบายอะ เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> โอเคค่ะ สำหรับตัวต่อไปนะคะ เป็น Sheep Bike นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นน้อง น้องแกะ น้องแกะผู้น่ารักนะคะ เดี๋ยวลองขี่น้องแกะตัวเล็กดู ตาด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 า <laughs> ขาอย่างไวดูดิ โอ้ ก็ถือว่าไวเหมือนกันนะคะ แล่นลงมาขี่ตัวใหญ่ โอ้ ก็ดีนะ mod เนี้ยค่ะ ขี่ได้ทุกตัวเลยอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ ต่อไปนะคะ เป็น เอ่อ Chicken Bike นะคะ ก็จะเป็นน้องไก่นะคะ สามารถขี่น้องไก่ได้ด้วย ไหน ลองขี่สิ นี่ มันก็จะมีหลายสีนะคะ นี่ ขี่ไก่ ขี่ไก่กันดีกว่า โอ้ ก็จะดูเหมือนบินได้เนาะ อันนี้เป็นไก่ตัวใหญ่นะคะ ไหนลองไปตรงนู้นดีกว่า โอ้ ก็ดูเหมือนอารมณ์เหมือนบินน่ะ ไอขึ้นสิ <laughs> ติดอะไรเนี่ยไก่ หนักเหรอ หนักเขาเหรอไก่ ทำไมตัวต้องหนักเขาด้วยอ่ะ โอ้ มันก็จะดูเหมือนบินนะคะ ก็จะบินได้เนาะ ดีจังเลยอ่ะ ว้า ดีจังเลย mod นี้ <laughs> โอเค ลองค่ะ เดี๋ยวลองมาดูไก่ตัวเล็กดีกว่า ไก่ตัวเล็กไปไหนแล้วอ่ะ ไก่ตัวเล็ก อ่า ไก่ตัวเล็กนะคะ อาจจะ นี่ ขี่ไก่ตัวเล็ก <laughs> ไม่ ไม่มันตัวเล็กจังวะ <laughs> ตัวเล็กจังวะ รู้สึกสงสารไก่ <laughs> โอ้ น่าสงสารน้องไก่อ่ะ โอ้ ฉันไม่น่าทำร้ายน้องไก่เลย ไปขี่น้องไก่ได้ไงอ่ะ ไก่ตัวเล็กมากเลย ต่อไปเป็นวูฟไบค์นะคะ เป็นน้องหมาค่ะ เมื่อกี้เหมือนขวัญจะพลาดไปกดโดนใช่ไหม วู้ น้องหมาสียังเยอะอะ นี่หมาตัวเล็กหมาตัวใหญ่ ขี่หมาตัวเล็กดีกว่า หมาตัวเล็กก็ไวนะคะ หมาตัวใหญ่ล่ะ หมาตัวใหญ่ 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 พอกันค่ะ แต่ตัวสัวตัวเล็กจะไวกว่าเนาะ ต่อไปนะคะเป็นอะไรเนี่ย ปลาหมึกอะ อ่านไม่ออก <laughs> นี่พูดเลย อู้ ปลาหมึกอยู่บนดินได้ด้วยเหรอ ไหนเดินสิ ทำไมปลาหมึกมันเดินยั่วเยี้ยจัง ทำไมพอเราไม่ขี่มันเดินไวจัง ไหนปลาหมึกไปลงน้ำ เดี๋ยวเราต้องไปลงแม่น้ำตรงนู้นนะคะ แม่น้ำใหญ่ๆอาจจะเกี่ยวว่าเขาต้องอาจจะต้องอยู่ในน้ำเนาะ อาจจะแบบว่า อาจจะอยู่แบบว่าอยู่อย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวลองไป ในน้ำสิ น้ำแบบแม่น้ำอะทะเลอะ เย่มาแล้ว ขี่เลยค่ะ แล้วก็ลงน้ำไปเลย วู้ วู้ โอ้ ขี่ในน้ำนะ ต้องขี่ในน้ำค่ะ ขี่บนบกไม่ได้ อ๋อ ก็ดีนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เป็น อ่า Creeper Bike เฮ้ย ตัวนี้น่าสนใจอะ Creeper Bike เหรอ เป็นไงอะ อุ๊ ทำไมเหมือนหมูเลยอะ <laughs> มีสี่ขาด้วย ให้ตายสิ ให้ตายสิ มีสี่ขาด้วย โอ้ อ๋อ Creeper นี้เหรอ เฮ้ย น่าลองอะ ขี่ดิ ขี่ Creeper ขี่ Creeper ฮ่า หนูไม่กลัว Creeper อีกต่อไปแล้ว <laughs> นี่พวก เราจะไปไหนกันดีล่ะพวก รู้สึกว่าถ้าเราไปทำ เอ้ย ถ้าเราไปตี ตีได้เปล่าอะ ตีได้เปล่า โอ้โห โอ้ my god ระเบิด ว้า ตายเลย <laughs> ระเบิดอ่ะ ทำไมเธอต้องทำร้ายเราด้วย Creeper Bike โง่ เสียใจอ่ะ ต่อไปนะคะ เป็น อ่า Creeper เอ้ย ไม่ใช่ Creeper ต่อไปนะคะ เป็น อ่า Pony Bike เฮ้ย Pony เหรอ Pony เดี๋ยว Pony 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 เฮ้ย Pony อ้าว Pony อู้ เรามาเลือกขี่กันดีกว่า ขี่ Pony ตัวไหนดีล่ะ ขี่ตัวไหนดีล่ะ ขี่ตัวไหนดีนะ ตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะ ถ้าเป็นมีปีกตัวนี้ก็จะสามารถบินได้นั่นเองนะคะ อืม อู้ บินได้ kncrazy บินได้อ่ะ เออ <laughs> Pony น่ารักอ่ะ เราเป็นแก๊ง Pony อ่ะ เป็นไงล่ะ สู้กับเราเปล่า <laughs> อันนี้ก็จะธรรมดานะคะ เฮ้ย แต่เวลาวิ่งมันมีอะไรออกมาด้วยเว้ย เป็น damage อ่ะ เออ สวยดี ตัวอื่นล่ะ อุ๊ย กดผิดโทษที เนี่ย อู้ ก็ เฮ้ย น่ารักอ่ะ <laughs> เขาเป็นแก๊ง Pony แหละ อิอิ สวัสดี หนูคือ kncrazy หนูเป็นแก๊ง Pony แถวนี้แหละ ใครจะมา fight กับหนูมาเลยนะ <laughs> ดูปัญญาอ่อนมากอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> โอเคนะคะ สำหรับ เอ่อ ตัวต่อไปที่เราจะขี่นะคะ ชื่อว่า อะไรเนี่ย Nose Bike เหรอ เฮ้ย เป็นหน้า เป็นหน้า เฮ้ย ลองขี่สิ ลาลาลาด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 า ดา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  ฉันขี่หน้าละ เฮ้ย เฮ้ย มัน เฮ้ย มันปล่อย เอ้ย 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 มันกัดด้วย ไม่ มันกัด โอ้ my god อย่ากัดหนูเลย อย่ากัดหนูเลย <laughs> โอ้ย กัดได้ด้วยเหรอ ทำไมเราต้องกัดเราด้วยอะ เราเสียใจอะ แต่ว่าเขาเห็นเขาว่าเขาปล่อย เอ่อ แอปเปิลป่ะ ตอนแรกที่เห็นอะเหมือนจะปล่อยแอปเปิลออกมาได้ด้วย ถ้าเราขึ้นไปขี่แล้ว โอ้ รู้สึกว่าตาเขาจะแดง ว้าว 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 โอ้โห อันนี้น่ากลัวนะคะ ตาแดงกันเลยทีเดียว อันนี้ไม่ค่อยน่าขี่เท่าไหร่เนี่ย เหมือนมัน drop แอปเปิลด้วยอะ <laughs> ไม่ขี่แล้วงอน โอ้ อันนี้เป็น Dragon Bike นะคะ โอ้ ฉันจะมี dragon ขี่แล้ว ดาดาดา ดาดา วู้ ว้าว เท่มากอะ <laughs> ขี่ dragon นะเป็นไงล่ะ <laughs> dragon ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน The End เสมอไปนะคะ วู้ <laughs> ขี่ dragon ได้ด้วยอะเท่ไปเลยอะ เฮ้ย เอ้ย เขาขอโทษ เขารีบกดชิปลงไปหน่อย dragon ตายเปล่าวะ รู้สึกเหมือนจะหน้าขมำลงมาเลยอะ <laughs> ตายเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เอาไม่ตายไม่ตายยังอยู่นะคะ เออ dragon มันมีหลายสีหรือเปล่า โอ้ มีหลายสีด้วยนะคะ เนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะ โห อย่างเยอะอะ โอ้ หลายสีมากเลยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้เราก็เก็บ เหมือนเก็บเขากลับปกติ มันก็จะเหมือนว่าไม่ได้ใช้ของเห็นปะ พอเราเก็บเขากลับหมด มันก็เหมือนของมันก็กลับมาเริ่มเต็มใหม่ แต่พอเราใช้ไปเราไปปล่อยหลายๆที่อะไรเงี้ย มันก็จะเหมือนหายไปอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปเป็น Ender Bike นะคะ Ender Bike Enderman อะ Enderman Bike เหรอ เออจะ เออจะ Enderman Enderman ทำไมเธอหน้าตาแบบนี้อะ Enderman Enderman ทำไมเธอหน้าตาแบบนี้ แล้ว Enderman มีสีเดียวนะคะ ไม่ ไม่ได้มีหลายสีเนาะ ลองขี่กันดีกว่า Enderman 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 อู้ วับ อ๋อ กด Space Bar นะคะ หรือไม่ก็สังเกตหัวมันอะ เออ ถ้าหัวมันเนี่ยเล็กลงอย่างเงี้ย แล้วกด Space Bar มันเป็นการวาร์ปได้ ว้าว ก็โอเคเลยนะ เดี๋ยวเรามาหัวมันเล็กเนี่ย อะ หัวมันเล็กแล้ว เดี๋ยวเรากด Space Bar นะคะ Space Bar ปุ๊บ วาร์ป นะ เท่ซะไม่มีอะ แต่ขามันตลกมากเลยอะ โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นอะไรเนี่ย ไร เออ กวางเรนเดียร์นะคะ Reindeer Bike นั่นเอง อ่ะ กวางเรนเดียร์ เฮ้ย น่ารักอะ ขี่ดิ กวางเรนเดียร์ก็คุณสมบัติของมันก็คือบินได้นั่นเองนะคะ ก็ปกติของกวางเรนเดียร์เนาะ โอเค ลง ลงเบย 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 Snowman Bike เนี่ย ทำไม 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 เธอเหมือนเธอคุกเข่าอะ ไหนลองขี่ดิ เหมือนเธอกำลังพยายามคุกเข่าอยู่ เหมือนคุกเข่าทำอะไรสักอย่าง อ๋อ กด spacebar นะคะ เพื่อเป็นการปล่อยบอลได้นะ แต่เดี๋ยวนะ เราจะกะบอลยังไงวะ นู่นนะบอล เห็น กะบอลยากหน่อยนะคะ ต้อง ต้องเล่นอีกมุมหนึ่ง <laughs> มุมนั้นมันยากเกิน นี่ ไอ้เจ้าโน้ตบ้า ไฟกับข้าเปล่า ฉันมีสโนว์ ทำไมมันยิงไม่โดนวะ ทำไมมันยิงไปอย่างนั้นวะ มันมายิงเฉียงอะ ยิงให้มันตรงดิ วู้ วู้ มันมาแล้ว สู้มัน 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 มันจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้า อ้าว มันจะกินหนูแล้ว เอ้ย มันจะกิน อ้าว มันจะกิน มันกินหนูแล้วค่ะ หนูเสียใจ <laughs> ต่อไปเป็นแก๊ส แก๊สไบไม่สามารถเกิดได้ในโลกนี้นะคะ ต่อไปเป็น อ่า อะไรเนี่ย Iron Golem อ่า Iron Golem นะคะ ก็มีหลายสีเหมือนกันเนาะ นี่ขี่สีชมพูสีสวยงาม อืม Iron Golem นี่ขี่ไว้เท่ๆนะคะ เพราะว่าเขาเดินได้ช้ามากค่ะ ช้ามากนะ ช้ามากๆเลย อ๋อ แล้วกด เอ่อ spacebar นะคะ เพื่อเป็นการยกพวกสรรพสิ่งทุกอย่างที่เราไม่ ไม่ชอบอะ <laughs> แบบว่าเกลียด เกลียดแมงมุมอะ อย่างเช่นเราเกลียดแมงมุมมากเลย รู้สึกว่า อ้าว แมงมุมหายไปไหนวะ โอเค เราเกลียดแมงมุมนะคะ แล้วก็ไปกด spacebar ใส่มันเลย นี่แน่ <laughs> ไอ้แมงมุมบ้า นี่แน่ ตาย ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเป็น อ่า Bunny Bike นะคะ Bunny Bike Bunny Bike กระต่าย วู้ กระต่ายบ้าเลย drop ที เอ็น ที กระต่ายตัวนี้จะโหดหน่อยนะคะ เขา drop ที โอ้ย ฉันไม่ได้จะเอาแกไอ้หน้าบ้า ไอ้หน้าบ้า กระต่ายเขา drop ที เอ็น ที ด้วยอ่ะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาถืออะไรอยู่ ที เอ็น ที นั่นเอง แต่ว่าเราสามารถขี่เขาได้เนาะ อารมณ์แบบอยากจะไปปองร้ายบ้านเพื่อนอะไรเงี้ย ให้ Bunny Bike นะคะ ไปจัดการ <laughs> วาง ที เอ็น ที ตาย โอเคนะคะ ต่อไปจะเป็น เอ่อ อะไรอะ Dino Bike ไดโนเสาร์เหรอ อ๋อ อุ๊ย ไดโนเสาร์ อันนี้จะเป็นตัวบิน อ๋อ อันนี้จะเป็นตัวที่มันกิน กินพืชใช่ไหม ตัวเนี้ย กินพืชเนาะ ว้าว เป็นไดโนเสาร์เนี่ย <laughs> เหมือนฉันขี่อะไรอยู่อะ ตัวเขียวๆอะ <laughs> นี่แน่นี่แน่โอเค ไหนมาดูดิ มันมีตัวอะไรอีกบ้าง เฮ้ย ฉันไม่ได้เอาบันนี่ได้ออกมา ฉันกดผิด อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ขี่มันก็บินได้ค่ะ เย้ แบบดูรู้สึกดีเนาะ เพราะว่ามันมีแบบหลายๆตัวให้เราขี่เลยเนาะ โห รู้สึกโอเคมากอะ โอเค หมดยังอะ น่าจะหมดแล้วมั้ง อุ้ย มีตัวนี้ด้วย <laughs> น่ารักอะ มันมีกี่ตัวอันเนี้ย รู้สึกจะมีสี่ตัว ตัวนี้น่ารักจัง <laughs> ตัวสีส้ม นี่แน่ เอาขี่ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันน่าจะวิ่งไวปะ ก็ไม่หรอก เท่ากันนั่นแหละ <laughs> Enderman ตกใจ Enderman สุดแล้วเนี่ย ฮามันแหละ <laughs> โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นอะไรเนี่ย Chocobo Bike เหรอ ไก่ เป็นไก่ ไก่ใน ไก่แบบนี้เคยเห็นที่ไหนนะ ในการ์ตูนหรือเปล่า อันนี้เขาเขียนว่าอะไรอะ เขาเขียนว่าอะไรนะ เวลาตอนเราไปขี่อ่านไม่ออก แปลให้ด้วยนะ Danger เหรอ อันตรายเหรอ นายอันตรายเหรอ หรือว่ายังไง เราไม่เข้าใจ อันนี้ขวัญไม่รู้จริงๆอะ <laughs> ว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะ ต่อไปค่ะ เป็น Silverfish Bike เนาะ <laughs> มี Silverfish ด้วยนะ ไหนขี่ Silverfish ตัวมันยุบยิบมากเลยอะ Silverfish มาแล้ว Silverfish มาแล้ว <laughs> ต่อไปเป็น Bat Bike นะคะ ก็เป็นค้างคาวนั่นเอง ไหน ดูซิค้างคาวมีสีอะไรบ้าง ค้างคาว เอ้ย น่ารักจังเลย ยิบยิบ ขี่ค้างคาวนะคะ อ๋อ ได้ Night Vision ด้วย สามารถขี่ในพวกถ้ำได้เลยมั้ง อืม ดีจัง ขี่ค้างคาว ขี่ค้างคาว <laughs> ขี่ทุกอย่างอะ่ะ วันนี้จะขี่อย่างเดียว อาจจะ <laughs> ต่อไปนะคะ เป็นตัวอะไรเนี่ย Chinese อะไรเนี่ย Dragon Bike ฮะ มังกรของประเทศจีน ตัวแค่ เป็นตัวแบบนี้เหรอวะ เอามันจะอาจจะเหมือนมังกรที่มันเลื้อยๆอะนะ โอ้โห ตัวนี้ดิแดงดำ เหมือนงูเลย ขี่สิ ขี่สิครับ รออะไรครับ นี่ โอ้ โน่ ก็จะดูเท่ไปอีกแบบ ดูตัวมันยึกยุยดีนะ ขยุกขยุยดี โอ้ มีเสียงด้วย ฉันรู้แล้วแกมังเป็นมังกร ถ้าฉันไม่ ถ้าฉันไม่อ่านชื่อแกว่าเป็นมังกร ฉันคิดว่าแกเป็นไส้เดือนนะเนี่ย <laughs> เหมือนจริงๆอ่ะ มันไม่ค่อยเหมือนมังกรเท่าไหร่เลย โอเคค่ะ ต่อไปเป็น เอ่อ สลามไบค์นะคะ สลามไบค์ สลาม สลาม อุ้ย สลามไฟ แฮ่ๆ ขี่ตัวสีฟ้าดีกว่า อ๋อ สลาม สลามกด ดับเบิลยู ไม่ได้ กด ดับเบิลยู ไปด้วย แล้วก็กดกระโดดไปด้วยนะคะ ถึงจะได้ โอ๊ะ โอ้ แต่จัมป์สูงเนาะตัวเนี้ย เฮ้ย สูงมาก ฟู <gasps> ต่อไปค่ะ ตอนนี้คุณสมบัติทำอะไรได้ อ๋อ ถ้ากระโดดย้ำๆอยู่นานๆ ก็รู้สึกว่าจะกระโดดสูงเนาะ อืม อย่างนี้นี่เอง ไหนไปดูตัวสีแดงสิ อาจจะอะ ตัวสีแดง อืม ใช่ค่ะ คุณสมบัติของมันก็คือการกระโดดสูงนั่นเอง เยี่ยม ต่อไปเป็นแมว โอ เขาชื่อว่าอะไรนะ อ่านไม่ออก โอเค เป็นแมวเนี่ย โอ้ มากันทั้งดงเลยอะ ไหนไหนขี่สิ แมวน้อยขี่หน่อย โอ้ย แล้วก็ลูกวิ่งตามด้วยอะ น่ารักไปปะ เออ ลูกวิ่งตามด้วยอะ <laughs> เหมือนเป็นแม่แมว แล้วก็มีลูกแมววิ่งตามด้วยอะ เฮ้ย น่ารักอะ ต่อไปเป็น flower bike เนี่ยค่ะ flower bike เฮ้ย เฮ้ย มีหลายสีด้วย เอาสีเหลืองอะสวยดี อุ้ย flower bike เหรอ นี่ไม่เหลืองพอ นี่ต้องเป็นสีนี้สีเหลือง ขึ้นไปขี่สิครับ รออะไร โอ้ flower bike ลอยได้นี่ค่ะ โอ้โห เหมือน เหมือนแบบกำลังจะจุติอะไรสักอย่าง ตึงตึง ขณะนี้ kncrazy น้อยได้ปรากฏลงมาแล้วจากเบื้องบน โดยการนั่งดอกไม้ลงมาสู่เมืองมนุษย์ <laughs> ปัญญาอ่อนอีกแล้วค่ะ เฮ้ย ดูเท่ดีนะอันเนี้ย แบบดูแบบดูอลังเดีย <laughs> ต่อไปนะคะเป็น Wither Bike นั่นเองนะคะ Wither Bike วู้ ขี่สิครับรออะไร เมื่อกี้มันโดนอะไรตีนะ Wither โดนอะไรตีได้ด้วยเหรอ วู้ เท่จังเลย ฉันขี่ Wither ด้วยล่ะ Wither สามหัวด้วยนะ <laughs> เยี่ยมไปเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น Ghast Bike นะคะ ซึ่งเขาจะต้องมาเกิดในนรกเท่านั้นนะคะ ฮู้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  น่ารักจังเลยสีเธอเนี่ย อุ๊ย ลงลาวาปะเนี่ย โอ้ ไม่ ไม่ลงลาวานะคะ เหมือน เหมือนเราว่ายอยู่บนลาวา โอ้ ว่ายในบนลาวาได้ด้วยนะ ว้าว ดีจังเลยอะ อ๋อ เดี๋ยวลอง game mode ธรรมดาให้ดูนะคะ โอเค game mode ธรรมดาเนาะ จะมาลองดูกันดีกว่านะคะ ว่าถ้าแบบว่าเล่นแบบธรรมดาแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ นี่นี่นี่มันจะโดน damage ของลาวาหรือเปล่า อุ๊ย อ่า โอเคค่ะ แสดงว่าโดน damage ของลาวาอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คืออย่าอยู่นาน แต่ว่าอยู่ได้แต่อย่าอยู่นานนะจ๊ะ อืม ก็โอเคเลยเนาะ การขี่แก๊สเนี่ย โอเคนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับการรีวิว mod Animal Bike นั่นเองนะคะ ก็น้องๆนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ว่าอยากจะขี่สัตว์ตัวไหนนะคะ แล้วก็เหตุผลด้วยนะคะ ว่าทำไมถึงอยากจะขี่สัตว์ตัวนั้นนะคะ อย่างเช่น พี่ขวัญเท่าที่ชอบที่สุดนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบ Pony Bike นะคะ ที่เป็น Pony Bike แบบมีปีกนะคะ ซึ่งจะทำให้เราบินได้ ซึ่งชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันคาวาอี้ดีนะคะ ก็คือน่ารักดีนั่นเองนะคะ น้องๆก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ว่าจะจะขี่สัตว์ตัวไหนนะคะ อืม แล้วก็สำหรับวันนี้พี่ขวัญก็ต้องไปก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บมั่ว มั่วสลามมั่ว <laughs> ยังยังยังไม่จบนะคะ พอดีขวัญลืมบอกวิธีการ craft นะคะ ซึ่งขวัญลง craft guide ไปนี่เองนะคะ craft ก็ตามนี้เลยนะคะ สำหรับน้องๆที่จะแบบว่าไปเล่นแบบว่า เล่นแบบธรรมดา เออ นี่เลยนะคะ การ craft นะคะ นี่อย่างเช่นอันแรกนะคะ Pig Bike นะคะ ก็ใช้เป็นเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสดนั่นเองค่ะ แล้วก็วางอานไว้ตรงกลางนะคะ ส่วนเป็นเอ่อวัวนะคะ วัว bite ก็เนื้อวัวนะคะ วางอานตรงกลาง อันนี้เป็นแมงมุมก็วางนี่เหมือนกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น sheep bite นะคะ ก็วางบล็อกขนแกะไว้นะคะ อันนี้เป็น chicken bite นะคะ ก็วางไก่สดๆไว้นะ แล้วก็วางอานนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหมานะคะ จะดูยากขึ้นนิดนึงนะคะ หมาเนี่ย หมาก็จะเป็นเอ่อเนื้อ เนื้อหมู เนื้อหมูที่สุกแล้วสามอัน แล้วก็เนื้อวัวที่สุกแล้วสามอัน แล้วก็ใช้เอ่อ กระดูกนะคะ แล้วก็วางอานเนาะ ต่อไปนะคะเป็น ปลาหมึกนะคะ ก็เป็น ink เลยนะจ๊ะ แล้วต่อไปเป็น creeper ก็เป็น ที เอ็น ที โอ้โห ถ้าจะ craft creep creeper bike นี่มันโหดเหมือนกัน นี่ต้องใช้ ที เอ็น ที เลยอะ อันนี้โหดกว่าค่ะ Pony Bike นะคะ ใช้เพชรนะคะ เพชรล้วนๆเลยนะจ๊ะ <laughs> ยังโหดอะ ส่วน Ender Bike ก็เป็นเอ่อ Ender Pearl นะคะ แล้วก็อันนี้อะไร Dragon Bike Dragon Bike ใช้ อะไรอะ End Stone เหรอ อ๋อ ก็เท่ากับเราต้องลงไปนรกสินะ แล้วก็ไปขุดหินนี้มาสินะ โห โหดร้ายค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เป็น Notch Bike นะคะ ก็เป็น Gold Apple ฉันจะไม่คราฟแกมาเด็ดขาด ไอตัวบ้า กวางเรนเดียร์นะคะ ใช้เป็น โอ้ เป็น shipping ของต้นเนี้ย เออ น่าจะได้ง่ายเนาะ ต้นอะไรอ่านชื่อไม่ออก <laughs> อันนี้เป็น snow golem นะคะ ก็จะเป็น snow นะคะ แล้วก็แออาน แอนบ้าอะไรอาน อันนี้เป็น ghast bike อ๋อ ghast ก็ต้องเป็นน้ำตา ghast นะคะ ส่วนอันนี้เป็น iron golem นะคะ ก็เป็นบล็อก iron นะคะ แล้วก็มีดอกไม้ดอกป๊อปปี้นะคะ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าน <laughs> บอกไม่ถูก เขา เขาเรียกว่าอะไร ลืม ลืมนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเป็น bunny bike นะคะ bunny bike ใช้ไข่ แต่มันปล่อย ที เอ็น ที ได้อะ ยังไงวะ งง Fossil Fros Fossil เหรอ อ๋อ อ๋อ การจะทำ Fossil อ๋อ รู้แล้ว Fossil จะต้องเอาไปทำเป็นไดโนแน่ๆเลยอะ อ๋อ ด้วยว่าการวางกระดูกแบบนี้แล้วก็วางโคไว้ตรงนี้นะคะ อ๋อ ไดโน เห็นป่ะ เออ ใช่จริงด้วยต้องใช้ฟอสซิลนะคะ อืม ต่อไปเป็น Cocoa Ball Bike นะคะ ก็เป็น โอ้ ใช้ เอ่อ Golden Carrot เนาะ สำหรับไก่ตัวใหญ่นะคะ ต่อไปเป็น Silver Fish นะคะ ก็ใช้เป็น stone อ๋อ stone นั่นเลยเนาะ Bat Bat Bike นะคะ ก็จะเป็น Poison of Night Night Vision นะ โอ้ อันนี้โหดกว่า น่าจะยาก อืม ต่อไปนะคะ เป็น Chinese Dragon Bike นะคะ ใช้เป็น Firework อะ โหดมาก ทำยากอะ ไอหลังๆมาเนี่ย Slime Block ก็ใช้ เอ่อ slime ball นะคะ ต่อไปเป็น โอลิเวีย โอลิเวียทุย เป็นแมวนะคะ แมวก็ใช้เป็นปลาสดนะคะ <laughs> ต่อไปเป็น flower bike โอ้ flower bike นี่ทำง่ายจังอะ ใช้ดอกป๊อปปี้นะ ต่อไปเป็น เอ่อ wither bike นะคะ ก็จะเป็นหัว wither นั่นเองค่ะ ยังโหดอะ เอ่อ wooden plank อ๋อ หมดแล้วนะคะ สำหรับ เอ่อ การคราฟนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม เอ่อ โหลดไปเล่นกันดูนะคะ ก็สนุกดีนะคะ สำหรับ mod นี้เนาะ mod ขี่สัตว์นะคะ บ๊ายบายค่ะ